ขอสักยี่สิบนาที มีใส่สีขาว ทานอาหารเช้าด้วยกันเอาออกมาอีกแล้วไม่ไม่ออกมานะคะคุณคุณหนูคุณหนูริม คุณหนูริมแล้วคุณหนูริมไม่ต้องยุ่งเลยนะคะเพราะแม่ จะรับประทานอาหารเช้า ด้วยไข่แค่หนึ่งลูก <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรรับประทานเลยไม่ได้ไปตลาด เก็บไป ทานเท่าที่มี มาหนูหง อันนี้ของหง หงชอบหงชอบไข่แดงแม่รู้ แม่รู้ว่าหนูหงชอบไข่แดง คุณแม่ก็เสียสละให้ ให้คุณหง ขนาดมีน้อยนะแม่ก็เสียสละให้ลูก อ่าแล้วลูกมานี่ทำไม นี่อะไรเนี่ย ไข่แดง แม่เสียสละให้ แม่ไม่ได้ไปตลาด อืม อืม อืมอืมคุณ